พระแม่ผู้ประเสริฐทั้งงามเลิศเป็นยอดหญิง ทรงช่วยไถ่ทุกสิ่ง พระพักตร์พริ้งตลอดเวลา พวกเราเหล่าข้าพระบาทและถวยราษฎร์ต่างหรรษา ก้มกราบพระบาทา ร่วมใจมาถวายบังคม 12 สิงหามาบรรจบ มือประนบให้เหมาะสม เทวาและพระพรหมต่างรื่นรมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศิลป์ทิพมณี กรรมการผู้จัดการ และพนักงานบริษัททิพมณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัดตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผู้ที่ได้ชื่อว่าแม่ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ในคราวเดียวกัน อย่างนางซันมาสุขประเสริฐ กับการเลี้ยงลูกสาวทั้ง 5 คน ให้เติบโตเป็นลูกที่ดี เป็นเยาวชนที่ดี รวมทั้งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของศาสนาอิสลาม เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียว แต่คำว่าแม่ที่รักลูกจึงทำให้เธอเต็มใจทำหน้าที่นี้ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง
ก็ทั้งหมด6คน มีลูก5คนแล้ว ก็จุมา1คน ก็แต่ตอนนี้ไปเรียนมหาลัยอยู่ที่ในกรุงเทพ1คน
แล้วอีก4คนที่เหลือตอนนี้กำลังเรียน
ก็ เรียนอยู่ม.5 1คนที่เมือง11แล้วก็ม.2 2คนที่เมือง11แล้วก็อนุบาล2ที่ดารุนอิบาดะ
แล้วตอนนี้จุมาทำประกอบอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ก็ถ้าปัจจุบันวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะขายของอยู่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในโรงเรียนบ้านรถไฟ
ด้วยรายได้ 10,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือน จากการขายก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนบ้านรถไฟ การให้การศึกษาจึงเป็นสิ่งแรกที่นางซันมามอบให้กับลูกๆของเธอทุกคน เพราะการศึกษาจะช่วยสร้างคนให้เป็นคน แม้ว่านางซันมาจะต้องทำงานหาเงินเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว และค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนของลูกๆเพียงคนเดียว แต่นั่นก็ยิ่งทำให้เธอเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
หมื่นกว่าบาทเนี่ยจะพยายามทำให้พออย่าง กอเรียคนที่2เนี่ยเขาจะสอนกุรอานอยู่ที่มัสยิดด้วยเขาก็จะมีรายได้ต่อเดือนของเขาประมาณเดือนละ 3,000 เขาก็ให้เก็บเอาไว้ใช้บางทีบางเดือนก็ เอามาให้เราใช้เวลาที่เราขัดสน
วิธีการเลี้ยงลูกแบบเพื่อน เป็นวิธีการเลี้ยงลูกที่นางซันมาเลือกปฏิบัติกับลูก เพื่อนที่รับฟังเรื่องราวในชีวิตประจำวัน รวมทั้งปัญหาต่างๆ และเพื่อนที่สามารถให้คำปรึกษาได้ในทุกเรื่อง ทำให้ลูกๆทุกคนของนางซันมารู้สึกเชื่อใจ และไว้ใจที่จะขอคำปรึกษา หรือเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้แม่ได้รับฟัง นี่จึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้แม่คนนี้มีความสนิทสนม รวมทั้งให้ความรักกับลูกสาวทั้ง 5 คนได้อย่างเต็มที่
คือทุกอย่างทุกวันนี้ที่ทำก็คือเหมือนกับว่า ทำทุกอย่างที่เขาคิดว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาขาดอะไรแต่ทีนี้ว่าทำทุกอย่างที่เราคิดว่า ลูกต้องการอยากได้แล้วก็ คือเหมือนกับว่าให้ปรึกษาแล้วลูกเป็นคนที่สอนลูกว่าคือทุกอย่างมีเรื่องอะไร คือคุยให้คุยให้บอกทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบวัยรุ่นเขาไม่คุยกับพ่อกับแม่ แต่ลูกๆที่บ้านจะคุยจะพูดจะบอกทุกอย่าง ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่า ลูกก็ทำตัวเหมือนกับว่าให้เราเลี้ยงไม่ยาก แล้วก็เราก็เลยกลายเป็นว่าเป็นได้ทั้งหมดทั้งปรึกษาทั้งเรื่องทุกเรื่องที่พ่อแม่ควรจะรับรู้ก็คือรับรู้ได้หมดแล้วก็คุยกับลูกได้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องที่ลูกเจอหรือว่าเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ระหว่างพ่อระหว่างวัย อย่าทำให้มันเป็นช่องว่างเยอะ คือเขาไม่พูดลูกๆบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนิสัยบางคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็พยายามจะถาม มีอะไรไหมมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเรื่องเรียนเรื่องอะไรยากไหมแล้วจะไปทางไหนในการเรียนพยายามจะถามแล้วพอถามเขาเนี่ย คือเหมือนเขาก็จะไม่รำคาญที่จะบอกเขาก็จะบอก มันเรียนเป็นอย่างนี้แล้วหนูอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นว่า คือเราถามเขาเขาก็บอกก็เลยกลายเป็นอะไรที่ทุกเรื่องก็คือคุยกันได้หมด
ด้วยความที่ทั้งครอบครัวมีแต่ผู้หญิง การปฏิบัติตนตามแนวทางของอิสลามจึงมีมาก และยิ่งเห็นได้อย่างเด่นชัดจากสังคมรอบข้าง รวมทั้งความกดดันที่ตามมาในทุกรูปแบบ ทำให้นางซันมาทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกๆได้ปฏิบัติตนในฐานะมุสลิมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การแสดงออกต่อคนรอบข้าง รวมทั้งปฏิสัมพันธ์ต่อเพื่อนและคนอื่นๆในสังคมก็ยังคงวิถีทางในฐานะมุสลิม แต่ก็ยังปรับตัวตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งการเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกๆได้ปฏิบัติตามอย่างไม่เคอะเขิน สภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้การอยู่ในสังคมเมืองตามวิถีทางแบบอิสลามเป็นเรื่องที่ท้าทายต่อแม่และลูกๆทั้ง 5 คนเป็นอย่างมาก แต่ความเชื่อมั่นในตัวลูกๆ และความเอาใจใส่อย่างเสมอมาในฐานะแม่ จึงทำให้นางซันมาเชื่อว่าลูกทุกคนของเธอจะปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี เป็นคนที่ดีในสังคมได้อย่างไม่ยากเย็น
คือต่างคนต่างเตือนกันตอนนั้นเด็กๆเราอาจจะเป็นคนที่ว่าจี้เขาแต่พอตอนนี้โตแล้วก็คือต่างคนต่างเตือนกันมากกว่าว่า เราอาจจะเรียนมาน้อยกว่าลูกณตอนนี้นะ ลูกก็จะคอยเตือนคอยบอกว่ามะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วก็อันไหนที่เรารู้หรือว่าคุยกันเราก็บอกกันช่วยกันสอนช่วยกันบอกเพราะว่าบางครั้งถึงขนาดว่า มาคุยกันแล้วความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเราก็ต้องเปิดหนังสือ ถึงขั้นนั้นมีเปิดกุรอานที่แปลเป็นภาษาไทยเปิดคุยกันอันนั้นก็มีทุกคนที่รู้ว่านิซันมามาอยู่ที่นี่ ทุกคนจะถามต่อเลยว่า จะไปรอดเหรอจะอยู่ได้เหรอจะคุมลูกอยู่เหรอ นิซันมามาอยู่ที่นี่1 ปีเต็มๆลูกนิซันมาไม่เคยที่จะข้ามแทบจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นที่คือเป็นฝั่งที่เป็นแสงสี นิซันมาว่าคือไม่ต้องพูดกันมาก คือเด็กๆจะรู้ว่าควรทำตัวยังไงเพราะว่าเขาโตแล้วแล้วถูกปลูกฝังมากับเรื่องศาสนากับการเรียนศาสนามาตลอด
ในฐานะลูกๆ สิ่งที่จะสามารถปฏิบัติตนให้แม่ภูมิใจในตอนนี้ได้ก็คือ การปฏิบัติตามที่แม่สอน เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ การช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ การช่วยงานบ้าน นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้แม่อย่างนางซันมารู้สึกภูมิใจได้แล้ว แม้ว่าลูกของเธอทุกคนจะยังไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต แต่ปัจจุบันการกระทำของลูกในด้านต่างๆ ก็ทำให้แม่คนนี้รู้สึกแล้วว่าเธอประสบความสำเร็จจากลูกสาวทั้ง5คนของเธอ
มั่นใจในตัวลูกมั่นใจในตัวลูกและคิดว่า ลูกๆเห็นอย่างที่เราเห็นแล้วก็คงคิดว่าเข้าใจว่าเราไม่อยากหรือว่าต้องการอะไร คือเขาจะรู้ว่าเรา อยากให้ลูกเป็นในทางไหนเพราะเราจะคุยกันตลอดว่า อยากเรียนทางสายสามัญ ไม่ต้องไปทางศาสนาแต่เราต้องทำตัวยังไงที่จะให้เราอยู่ได้โดยที่ไม่หลุดออกจาก หลักการศาสนาแต่ไปควบคู่กันได้กับการเรียนสามัญเพราะทุกคนจะคิดว่าปล่อยให้ลูกไปเรียนสามัญเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเด็กจะใจแตกเด็กจะออกจากโลกมุสลิมออกจากไอ้นี่ออกไปอะไรเงี้ยแต่นี่ฉันมาว่า คือถ้าเราอยู่กับเขาคุยกับเขา แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้มีความคิด คือถามเขาว่าเขาคิดยังไงยังอะไรยังไงอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า ให้เขาได้คิดให้เขาได้รู้ว่าโลกที่เขาจะต้องเจอมันไม่ใช่มันอีกโลกหนึ่งจากที่เรามานะมันแตกต่าง เราจะอยู่ยังไงให้อยู่ได้โดยที่ไม่มีใครมาครหาเราไม่มีใครมาดูถูกเรา
แม้ว่าครอบครัวนี้จะไม่มีพ่อเป็นผู้นำครอบครัวเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ไม่ทำให้ทั้งครอบครัวท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ยังคงยึดมั่นในหลักการของอิสลาม และเชื่อมั่นว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องและดีที่สุดแล้ว แม้บางครั้งจะเหนื่อยบ้าง แต่นางซันมากลับมีลูกๆเป็นแรงผลักดันในการก้าวเดินต่อไป เป็นแรงใจในการดำเนินชีวิต รอยยิ้มของลูก ความสุขของลูก จึงเป็นเสมือนยาใจของผู้เป็นแม่ที่ดีที่สุด
คือตอนที่มีพ่อเขา คือจะไม่มีใครมายุ่ง แต่เวลาที่เราอยู่กันเองอย่างเงี้ย นี่จะมาจะบอกเขาว่า จะมีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาจะมีคนมาว่าจะมีคนมาเหมือนกับว่า เราไม่มีผู้นำ จะมีคนมาดูถูกจะมีคนมาเหมือนกับว่า มารังแกเรามาพูดให้หลายกับเราอะซึ่งนี่จะมาเจอมาตลอด3 ปี เจอมาตลอด แล้วเขาก็รับรู้ตลอดลูกๆนี่จะมาทุกคนจะรับรู้หมดว่า คือแม่เจอเรื่องอะไรมาบ้างเรื่องที่เป็นขี้ปากสังคมเป็นนินทาเลย คือเราจะบอกกับลูกว่าถ้าลูกไม่อยากเจอ ถ้าลูกไม่อยากให้ใครมาพูดว่า เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงที่จะลบคำสบประมาทพวกนี้ออกไปให้หมด เขาก็พยายามจะ คือเขาจะเห็นกับสิ่งที่เราเจอแล้วเขาก็ คือตั้งความเจตนาของเขา ถามว่าเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยนะแต่ ทุกคำว่าเหนื่อยเนี่ยจะบอกกับลูกนะไม่เคยโกหก เพราะลูกจะถามว่ามะเหนื่อยไหม ก็บอกเหนื่อยลูกเหนื่อยทำงานเลี้ยงลูก5 คนเนี่ยเหนื่อยนะ แต่ถามว่าเต็มใจไหมเต็มใจที่สุด แล้วก็มีความสุขถ้าสมมุติว่าลูกได้ประสบความสำเร็จหรือว่า ทำให้ลูกรู้สึกดียิ้มหรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ลูกแบบ คือขออะไรมาแล้ว แม่ทำให้ได้ทั้งที่การขอของลูกบางครั้ง คือมันแบบโอ้โหมันเยอะนะลูกลูกหลายคนหนูขอใกล้ๆกันพร้อมๆกัน แต่ก็ทุกครั้งที่ขอแล้วคือถ้าทำให้ได้แล้วลูกยิ้ม จะมีความสุขแต่มันจะติดค้างกับการที่แบบ อะไรที่เรายังทำให้ลูกไม่ได้อันนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าค่อยๆไปนะลูกรอ คือมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ครอบครัวจะมีความสุขที่สุดไม่ได้แปลว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือครอบครัวที่มีความรักความเอาใจใส่กันมากที่สุดต่างหาก ซึ่งครอบครัวนี้สามารถแสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาพอใจกับสิ่งที่มีและแนวทางที่ก้าวเดิน แม่ก็คือแบบอย่างที่ดีที่สุดของลูกๆทั้ง5คน